กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม ย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2535 มีเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าน้องแก้ว อายุ 15 ปี พ่อแม่ประกอบอาชีพเป็นคนงานก่อสร้าง ซึ่งบริเวณนั้นปัจจุบันก็คือซอยลาดพร้าว 92/1 ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ก็คือห้างอิมพีเรียลลาดพร้าวนั่นเอง เนื่องจากแก้วเกิดมาในฐานะครอบครัวที่ยากจน เธอจึงไม่ได้เรียนหนังสือแต่ประการใด อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ สิ่งที่แก้วพอจะทำได้ก็คืออาชีพขายแรงงาน ตามแบบที่พ่อกับแม่ของเธอได้ทำนั่นเอง
เป็นยังไงบ้างแก้วเหนื่อยหรือเปล่าลูก
ไม่เหนื่อยนะจ๊ะแม่
เนี่ยเย็นเนี้ยลูกไม่ต้องต่อโอทีนะลูกนะ วันเนี้ยเดี๋ยวแม่จะพาไปเดินเที่ยวอิมพีเรียลลาดพร้าวนะลูก เดี๋ยวจะพาซื้อเสื้อผ้าสวยๆ ซื้อกิ๊บติดผมสวยๆให้หนูด้วย เนี่ยแก้วลูกสาวแม่ถึงแม้จะทำงานก่อสร้างก็เหอะ แต่หน้าตาก็สวย เพิ่งจะแตกเนื้อสาวก็ตอนอายุ15 ปี ถ้าเกิดว่าลูกแม่แต่งเนื้อแต่งตัวดีๆเข้าแล้วก็สาวกรุงเทพแรกรุ่น รุ่นราวคราวเดียวกันก็ต้องได้อายมั่งแล้วนะลูกนะ
โธ่แม่ แม่อย่าเปรียบเทียบหนูกับสาวกรุงเทพสิจ๊ะ สู้เขาไม่ได้หรอกจ้ะแม่ หนูอ่ะหน้าตาก็บูบี้ ผิวพรรณก็เกอะเกอะกังกัง จะไปสู้อะไรกับสาวในเมืองกรุงเทพเขาได้เลยจ้ะแม่
เอาช่างมันเถอะลูก ยังไงก็เย็นนี้ไม่ต้องต่อโอทีนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยว
จ้ะแม่ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปถึงประมาณ5 โมงกว่าๆแก้วกับแม่ก็เลิกงาน หลังจากนั้นก็อาบน้ำอาบท่าแต่งตัว แล้วจึงเดินข้ามสะพานลอยไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าในเวลา6 โมงเย็น และเนื่องด้วยแก้วเธอไม่ค่อยได้ออกจากแคมป์คนงานก่อสร้างสักเท่าไหร่ ทุกครั้งที่เธอได้ออกมา เธอก็ค่อนข้างจะตื่นตาตื่นใจทุกครั้ง โอ้โหแม่ สวยจริงๆเลยนะจ๊ะ ฉันน่ะไม่ค่อยได้ออกจากแคมป์คนงานก่อสร้างเลยอ่ะ โอ้โห ดูสิจ๊ะ ผู้คนน่ะแต่งตัวสวยๆกันทั้งนั้นเลยอะแม่
ใช่ลูก คนกรุงเทพก็อย่างนี้ล่ะไปไม่ต้องไปสนใจลูก เรามีเงินกินมีเงินเที่ยว เราก็เที่ยวตามอัตภาพของเรานะลูกนะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นน่ะไปตรงนั้นน่ะ อีจวบเพื่อนแม่เมื่อวานเนี้ยมันบอกว่ามันมาซื้อเสื้อผ้า เนี่ยเขาขายตั้ง6 ตัว 100ปะลูกปะ เดี๋ยวแม่พาเดินไปดูนะ
จ้ะแม่ หลังจากนั้นแม่กับแก้วก็เดินไปที่ร้านขายเสื้อผ้าที่เป็นร้านขายเสื้อผ้าราคาถูก เสื้อ6ตัวขายในราคา100 บาทเท่านั้นเอง และในขณะที่แก้วกับแม่กำลังเลือกเสื้อผ้าอยู่นั้นก็มีเด็กผู้ชายวัยรุ่นอายุประมาณสัก 19-20 ปีคนหนึ่งมันมีชื่อว่าไอ้วุฒิมายืนทำเก้เก้กังกังมาเรียบเรียบเคียงเคียงแก้ว น้อง น้องมาซื้ออะไรฮะ หนูมาซื้อเสื้อผ้า แล้วมากับใครเนี่ย หนูมากับแม่จ้ะพี่ ไหนแม่หนูอ่ะ ก็นี่ไงจ๊ะยืนอยู่ข้างๆหนูนี่ไง ทำไมอะมึงถามลูกกูทำไมอ่ะไอ้หนุ่มก็เห็นอยู่ว่ายืนกันสองคนน่ะมึงยังจะมาถามอีกเหรอมากี่คนน่ะ โธ่ป้าฉันก็ถามไปอย่างนั้นน่ะ ก็อยากจะหาเรื่องพูดคุยกับน้องคนสวยเขาว่า เอ้ยนี่มันลูกกูเองอ่ะ มึงไม่ต้องมาสารแหนถามอ่ะชอบลูกกูหรือเปล่าเนี่ยอะมาทำเรียบๆเคียงเคียงเก้ๆกังๆอ่ะท่าทางสายตาก็หลุกหลิกหลุกหลิกไม่น่าไว้ใจเลยนะมึงอ่ะบ้านอยู่แถวนี้เหรอวะไอ้หนู ใช่ป้าบ้านฉันน่ะอยู่แถวนี้เลยเนี่ยอยู่ซอย96นี่เอง ป้า แล้วป้ากับลูกอ่ะอยู่ที่ไหนกันเหรอเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยอ่ะ ก็ทำงานก่อสร้างสร้างตึกอยู่ที่ซอยลาดพร้าว 92/1 นี่ไง เคยไปหรือเปล่าอ่ะ โอ้เคยไปสิป้าบ้านเพื่อนฉันก็อยู่แถวนั้นก็มีตั้งหลายคนน่ะ เออป้าแล้วว่าแต่ว่าซื้อของก็เสร็จหรือยังเนี่ย เสร็จแล้วทำไมอะวะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ฉันขออนุญาตป้าเดินไปส่งน้องคนสวยลูกสาวป้ากับป้าได้หรือเปล่าวะป้าฉันชอบลูกสาวป้าเหลือเกินน่ะป้าให้โอกาสฉันหน่อยนะ โอ้ยไอ้บ้า มึงเพิ่งเจอลูกสาวกูวันแรกเองเนี่ยมึงจะมาบอกชอบลูกกูได้ยังไงเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย แล้วว่าแต่ว่ามึงทำมาหากินอะไรอ่ะมีงานมีการอะไรทำหรือเปล่าอ่ะฮะถึงจะมาชอบลูกสาวกูอ่ะ มึงจะเอาปัญญาที่ไหนมาเลี้ยงลูกกูไว้หนุ่ม โถป้าฉันน่ะทำอาชีพขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อยู่ที่ซอยลาดพร้าว96นี่เอง ป้า ฉันน่ะหากินเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นที่เป็นทาง ฉันไม่ได้ร่อนไปเล่มาหรอกนะป้านะ เอาละเสร็จหรือยังละป้าเดี๋ยวฉันจะเดินไปส่ง เสร็จแล้วแต่ว่ามึงไม่ต้องไปส่งกูก็ได้อ่ะ ถ้าเกิดว่าผัวกูเห็นว่ามึงอ่ะเดินก็ลอกก็ติดหมายตามไปส่งอีแก้วลูกกูถึงแคมป์คนงานก่อสร้างอ่ะผัวกูเห็นเข้าอ่ะคงเป็นเรื่องแน่เลยไอ้หนุ่ม โหแหมในที่สุดป้าก็เผลอพูดออกมาจนได้ เผลออะไรวะ ลูกสาวป้าชื่อแก้ว สวัสดีจ้ะน้องแก้ว พี่ชื่อวุฒินะจ๊ะ สวัสดีจ้ะพี่วุฒิ
นี่ไม่ต้องไปพูดจาดีกับมันลูก
โธ่แม่ พี่เขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรอ่ะ เขาก็มาพูดจาพาทีกับเราดีๆนี่จ๊ะ ทำไมแม่ต้องไปดุด่าว่ากล่าวพี่เขาด้วยอ่ะ ไม่เห็นจะยุติธรรมกับพี่เขาเลย ใช่จ้ะน้องแก้วปะเดินกลับบ้านกัน เดี๋ยวพี่จะไปส่งนะจ๊ะ จ้ะพี่วุฒิ หลังจากนั้นไอ้วุฒิวัยรุ่นขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ก็เดินไปส่งน้องแก้วกับแม่ที่ซอยลาดพร้าว 92/1 และในขณะที่ทั้งคู่เดินไปถึงแคมป์ก่อสร้าง ลุงเผาพ่อของน้องแก้วก็เห็นเข้าพอดี
เอ้ย อีแก้ว แม่มึง ใครวะน่ะ เดินตามมาส่งเนี่ย อ๋อฉันบอกมันแล้วพี่ มันชื่อไอ้วุฒิอ่ะ ขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ซอยใกล้ๆนี่แน่ ห้ามปรามมันแล้วไม่ให้มันมา มันบอกว่ามันชอบลูกเราอ่ะพี่
อะ มึงมาชอบลูกกูตั้งแต่เมื่อไหร่วะไอ้หนุ่ม สวัสดีครับลุง เอ้ยไม่ต้องมาหวัดดีกู กูถามมึงก็ตอบกูก่อนสิ โธ่ลุง มันเป็นรักแรกพบอ่ะ ลุงอย่าห้ามฉันเลยนะ เอาไว้ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ฉันก็แล้วกัน ลุง ฉันชอบลูกลุงจริงๆอ่ะ ลุงก็อย่ารังเกียจรังงอนอะไรฉันเลยก็แล้วกันนะ
เอ้ย มึงมาพูดจาอะไรแบบนี้วะเนี่ย
อยู่ดีๆก็พูดเป็นตุเป็นตะ อะไรของมึงเนี่ยฮะไอ้หนุ่มเพิ่งเจอลูกกูวันนี้วันแรกไม่ใช่หรือไงวะ ก็ใช่ไงลุง แต่ฉันก็บอกลุงแล้วว่าเป็นรักแรกพบ ลุงก็ไม่ฟังฉันเลยอ่ะ
เอ้ย มึงพูดแบบนี้พูดไม่รู้เรื่อง ไป ไปเลยนะ มาทางไหนมึงไปทางนั้นเลย แล้วต่อไปเนี่ยไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาวุ่นวายกับลูกสาวกูจำใส่กะโหลกมึงไว้ด้วย ถ้าเกิดว่ากูเห็นว่ามึงมาวุ่นวายมาก็ลอกก็ติดกับลูกสาวกูอีกเมื่อไหร่อ่ะ เห็นดีกันแน่นอนเว้ยไอ้หนุ่ม โธ่ลุง ลุงคิดว่าฉันจะกลัวลุงหรือยังไงอ่ะ พรรคพวกเพื่อนฝูงฉันก็เยอะแยะมากมาย ฉันอยู่ที่นี่มาก่อนลุงอ่ะ ลุงก็เป็นแค่คนงานก่อสร้าง ย้ายมาจากที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ โถ่เอ้ย มาพูดจาปากดี เดี๋ยวก็โดนเด็กล่อเอาจนได้อะลุงอ่ะ โอ้ เห็นหรือเปล่าล่ะกูว่าแล้ว นิสัยมึงเป็นแบบนี้นี่เอง ไปแม่มึง พาอีแก้วลูกเราอ่ะเข้าห้องได้แล้ว แก้ว ห้ามไปพูดจาพาทีกับไอ้หนุ่มคนนี้นะ มันไม่ใช่คนดีอ่ะ พ่อบอกสอนดีๆ มันก็จะเอาพวกมาล่อพ่อซะแล้วลูก
โธ่พ่อ ก็พ่ออ่ะไปว่ากล่าวดุด่าพี่วุฒิเขาก่อนนี่จ๊ะ
เฮ้ย มึงพูดแบบนี้มีใจให้เขาหรือเปล่าเนี่ยแก้ว
ไม่นะจ๊ะพ่อ หนูก็พูดตามเนื้อผ้า ก็พ่อเป็นคนเริ่มก่อนจริงๆอ่ะ แทนที่พ่อจะพูดกับพี่เขาดีๆอ่ะ พ่ออ่ะก็พูดจาดุร้ายใจร้ายกับพี่เขาก่อนน่ะ ใครๆที่ได้ฟังอ่ะเขาก็เข้าใจเหมือนหนูทุกคนละจ้ะพ่อ ไม่ต้องมาเถียงอ่ะ ไปเข้าห้องไปกับแม่มึงเลย แล้วต่อไปเนี่ยถ้าไม่มีอะไรอ่ะ ก็ไม่ต้องออกนอกบ้าน ย้ายแคมป์ก่อสร้างเมื่อไหร่ เดี๋ยวค่อยใช้ชีวิตตามปกติก็แล้วกัน ตอนเนี้ยอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนทำงานทำการอย่างเดียว ไม่ต้องไปเที่ยวมันแล้วลูก จ้ะพ่อ แล้วแต่พ่อก็แล้วกัน และหลังจากที่แก้วกับแม่เดินเข้าห้องเป็นที่เรียบร้อย ไอ้วุฒิก็เดินกลับซอยด้วยอาการโมโหสุดขีด แต่มันก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจครับท่านผู้ฟัง ไอ้วุฒิยังคอยไปมาหาสู่น้องแก้วอยู่อย่างสม่ำเสมอ และดูเหมือนว่าน้องแก้วจะมีใจให้ไอ้วุฒิด้วย จากวันเป็นเดือน จากเดือนก็เคลื่อนไปเป็นปี ในที่สุดความรักของแก้วกับไอ้วุฒิมันก็เริ่มสุกงอม จากนั้นไอ้วุฒิก็เลยรวบหัวรวบหางแก้ว พี่วุฒิพี่ได้แก้วแล้วอะพี่อย่าทิ้งแก้วนะพี่ โธ่เอ้ยแก้ว พี่อยากจะไปทิ้งแก้วทำไมอ่ะ เนี่ย แคมป์ก่อสร้างน่ะ ที่เนี่ยมันก็คงจะต้องเลิกแล้ว เพราะว่าตึกอ่ะมันใกล้จะสร้างเสร็จเต็มทีเหลือเกิน แก้ว เอาอย่างนี้หรือเปล่า เอายังไงล่ะจ๊ะพี่วุฒิ แก้ว แก้วหนีตามพี่ไปดีหรือเปล่าจ๊ะ จะหนีตามพี่ไปได้ยังไงอะแล้วพ่อกับแม่แก้วล่ะจ๊ะ พ่อกับแม่แก้วอ่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงท่านหรอก ท่านน่ะยังมีพี่ชายของแก้วอยู่อีกหนึ่งคน ยังไงซะ ถ้าเกิดย้ายแคมป์งานก่อสร้างไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาก็หากินกันได้เองอ่ะ แก้วเองต่างหากอ่ะ ถ้าเกิดว่าย้ายแคมป์ก่อสร้างไปแล้ว การที่เราสองคนจะได้พบปะพูดคุยกันอีก มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แก้วอย่าลืมนะ ว่าแก้วเป็นเมียพี่แล้ว แก้วอ่ะจะทอดทิ้งผัว ไปอยู่กับพ่อกับแม่ โดยที่ไม่เหลียวแลผัวเลยอ่ะ แก้วทำได้เหรอ แก้วไม่รักพี่หรือยังไงจ๊ะยอดรัก โธ่พี่วุฒิแก้วก็รักพี่นะสิจ๊ะ ถ้าไม่รักพี่อ่ะ แก้วจะยอมเป็นของพี่เหรอ แล้วพี่อ่ะจะให้แก้วย้ายไปอยู่กับพี่เมื่อไหร่อ่ะ ตอนนี้เลยแก้ว ไปกับพี่ตอนนี้เลย ไปเก็บเอาข้าวของเครื่องใช้เท่าที่แก้วจำเป็นน่ะ แล้วก็มาหาพี่ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย พี่จะพาแก้วหนีไปเอง ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะไม่ทำให้แก้วต้องเสียใจหรอก จะทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้แก้วมีความสุข เชื่อพี่นะแก้วนะ ก็ได้พี่วุฒิถ้าพี่สัญญา แก้วรักพี่ พี่อย่าทำให้แก้วต้องเสียใจนะจ๊ะ น่าเชื่อพี่เถอะ พี่อะรับรองเลยว่าทุกสิ่งที่พี่สัญญากับแก้ว พี่จะต้องทำให้ได้ ปะ ไปเก็บเอาข้าวของเครื่องใช้ เงินทองของมีค่าที่ตัวเองมีอะ ไปเก็บมาให้หมด เดี๋ยวพี่จะรอที่นี่นะแก้วนะ จ้ะพี่ หลังจากนั้นแก้วก็เดินกลับไปที่ไซต์งาน เก็บเอาทรัพย์สินเงินทองข้าวของมีค่า ซึ่งก็มีอยู่เพียงแค่น้อยนิดเท่านั้นเอง จากนั้นแก้วก็รีบเดินกลับมาหาไอ้วุฒิและคนทั้งคู่ก็ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของไอ้วุฒิไป และแก้วก็ไม่หันหลังกลับมาที่นี่อีกเลย ฝากฝ่ายของพ่อกับแม่แก้ว พอเห็นว่าแก้วหายไป จนเวลาผ่านล่วงเลยไปหลายวัน ก็เริ่มออกตามหา หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ไปหาแก้วที่บ้านของไอ้วุฒิก็ไม่เจอทั้งแก้ว แล้วก็ไม่เจอทั้งไอ้วุฒิด้วย พ่อกับแม่ของแก้วจึงได้สรุปกันว่า ไอ้วุฒิคงพาแก้วหนีไปแล้ว จากนั้นเวลาผ่านไปอีก2 เดือนกว่าๆเห็นจะได้ ตึกที่พ่อกับแม่ของแก้วสร้างอยู่ ก็ได้เสร็จสิ้นลง จากนั้นพ่อกับแม่ของแก้วจึงได้ย้ายไซต์ก่อสร้างไปอยู่ที่เขตอื่น ฝากฝ่ายของแก้วกับไอ้วุฒิหลังจากที่ทั้งคู่ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แรกๆคนทั้งคู่ก็มีความสุขดี หลังจากนั้นเวลาผ่านไปอีกเพียงแค่ไม่นานเท่านั้นเอง แก้วก็เกิดตั้งท้อง หลังจากที่แก้วตั้งท้องแล้วไอ้วุฒิก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป กลับบ้านช้า กลับไม่ค่อยตรงเวลาสักเท่าไหร่ แถมบางครั้งกลับมาก็มีอาการเมาไม้พูดจากับแก้วไม่ค่อยเพราะ พี่วุฒิ ทำไมถึงกลับบ้านดึกขนาดนี้นะพี่ ฉันเป็นห่วงนะ ยิ่งกำลังท้องกำลังไส้อยู่ด้วยอ่ะ ทำไมพี่ถึงกล้าปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวอ่ะ ที่เนี่ยมันเป็นสลัมแท้ๆเลยอ่ะ ขี้อยู่ขี้ยาก็เยอะแยะมากมาย มันจ้องมาแต่ละครั้งอะพี่ ฉันน่ะอกสั่นขวัญหายเหลือเกินนะพี่วุฒิโธ่เอ้ยแก้ว อย่ามัวคิดขู่อโนเนะอยู่เลยนะลูกผัวก็มีแล้ว ท้องก็ป่องขนาดเนี้ยใครมันจะมาสนใจแก้วอ่ะ พี่อ่ะก็ต้องสมาคมกับเพื่อนฝูงบ้างสิ จะให้พี่อยู่กับแก้วตลอดเวลาบ้าหรือเปล่า มันก็เซ็งตายสิ โธ่พี่วุฒิก็ไหนพี่บอกว่าพี่จะอยู่กับฉันตลอดไป จะไม่ให้ฉันเสียใจไม่ใช่เหรอจ๊ะพี่ ก็นั่นไง ก็เสียใจที่ไหนเล่า ก็แค่ไปกินเหล้ากับเพื่อน อย่าเซาซีนะแก้วน่ะน่ารำคาญเหลือเกินน่ะ เบื่อเว้ย รู้อย่างเงี้ย พี่ไม่พาแก้วมาจากพ่อแม่ซะก็ดีอ่ะ พามาแล้วก็มีปัญหา พามาแล้วก็มาคิดเล็กคิดน้อยแบบเนี้ย กูไม่น่าหาเหาใส่หัวเลย ให้ตายเถอะ โธ่พี่วุฒิทำไมพี่ถึงเป็นคนแบบนี้เนี่ย เอาละฉันขอโทษก็ได้ ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่พูดจากับพี่แบบนี้อีก ฉันจะเลิกเซาซี เลิกเจ้ากี้เจ้าการพี่นะจ๊ะพี่วุฒิ เออ ให้มันจริงเถอะน่า อ่ะแค่เนี้ยเดี๋ยวพี่ไปนอนก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรีบกลับไปขับรถด้วยโหน่ารำคาญที่สุดเลยอ่ะ เป็นแบบนี้ประจำครับท่านผู้ฟัง ช่วงหลังมานี่ไอ้วุฒิพูดจากับแก้วไม่ดีเลยพูดขวานผ่าซากพูดมะนาวไม่มีน้ำแถมบางครั้งยังพูดจาเยาะเย้ยดูถูกถากถางแก้วอีกด้วยหาว่าแก้วเป็นคนใจง่ายที่หนีมาอยู่กับมันทิ้งพ่อทิ้งแม่ที่เลี้ยงดูตัวเองมันว่าแก้วแบบไม่มีเยื่อใยจริงๆครับท่านผู้ฟัง และแล้ววันหนึ่งไอ้วุฒิก็ได้ทำในสิ่งที่ไม่น่าจะให้อภัยเพราะว่าไอ้วุฒิมันคงจะคิดเรื่องนี้เอาไว้นานแล้ว มันคงคิดว่าการอยู่กับแก้วก็คงจะไม่ทำให้ชีวิตของมันดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งแก้วกำลังตั้งท้องและถ้าหากคลอดลูกออกมามันก็จะต้องเป็นเพียงแค่คนเดียวที่หาเลี้ยงดูครอบครัว เมื่อไอ้วุฒิคิดได้ดังนั้นมันจึงได้ตัดสินใจทอดทิ้งแก้วและลูกที่อยู่ในท้องของเธอ ไปละแก้ว อยู่เลี้ยงลูกเอาเองก็แล้วกัน อยู่กันไปก็คงไม่มีความสุขอ่ะ รังจะทำให้แต่ชีวิตของเราทั้งคู่อ่ะมันต้องตกต่ำดำดิ่งลงเอาละพี่ขอโทษก็แล้วกันนะจ๊ะแก้ว พี่ไปละ และหลังจากที่ไอ้วุฒิคิดได้ดังนั้นในค่ำคืนนั้นนั่นเองไอ้วุฒิก็เก็บเงินทองข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นของมัน แล้วก็เดินทางจากแก้วไป พอแก้วตื่นเช้าขึ้นมาก็พบว่าข้าวของเครื่องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของไอ้วุฒิ ไอ้วุฒิได้เก็บไปจนหมดสิ้นแล้ว แก้วก็รู้โดยทันทีว่าไอ้วุฒิคงทิ้งเธอไป แก้วร้องไห้เศร้าโศกเสียใจปานใจจะขาดรอนๆเธอไม่นึกไม่ฝันเลยว่าไอ้วุฒิจะทำกับเธอได้ถึงขนาดนี้และหลังจากที่ไอ้วุฒิจากไปเพียงแค่ไม่นานชีวิตของแก้วก็ต้องเดือดร้อนและตกต่ำลงอย่างน่าอนาจใจเป็นที่สุด เงินทองก็ไม่มี ลูกก็ใกล้จะคลอดเต็มทนแล้วด้วย อนาคตข้างหน้าแก้วมองไม่เห็นหนทางเลย มันช่างมืดมนเหลือเกินครับท่านผู้ฟัง และแล้วแก้วก็มาถึงกำหนดคลอดเธอคลอดออกมาเป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักเหลือเกิน เธอตั้งชื่อลูกของเธอว่าน้องหนู หนูเป็นเด็กหน้าตาน่ารักเลี้ยงง่ายไม่โยเย บรรดาเพื่อนบ้านที่เช่าห้องแถวอยู่ระแวกใกล้เคียงกัน ก็เกิดความสงสารในตัวของแก้ว บางคนก็ซื้อข้าวของเครื่องใช้ของเด็กอ่อนมาให้แก้วด้วยภาพของน้องแก้วเด็กสาวแรกรุ่นต้องมาเลี้ยงดูเด็กทารกโดยปราศจากคนเป็นผัวเหลียวแล มันช่างเป็นภาพที่น่าสะเทือนใจจริงๆครับท่านผู้ฟัง จนเมื่อเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปน้องหนูก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆคนที่ให้ความช่วยเหลือก็เริ่มลดน้อยถอยลง เงินทองของแก้วจากที่ไม่มีตอนนี้ก็ยิ่งลำบาก การศึกษาความรู้อะไรก็ไม่มี วันนั้นแก้วได้ตัดสินใจจะออกเดินหางานทำเธอจึงได้ฝากลูกสาวของเธอเอาไว้กับยายนงที่อยู่ห้องข้างๆนั่นเอง ยาย ยายจ๊ะ ฉันขอฝากลูกไว้สักประเดี๋ยวนะจ๊ะยาย
จะไปไหนอะแก้วอะ จะไปไหนเหรอลูก
ฉันว่าอยากจะออกไปเดินหางานทำนะจ๊ะยาย เป็นงานอะไรก็ได้ ล้างถ้วยล้างจานซักผ้าเป็นคนใช้ฉันทำได้ทั้งหมดละจ๊ะยาย
เอา ลองดู ลองไปหาดูนะลูกนะ เผื่อมันจะได้เงินได้งานก็เอามาเลี้ยงนางหนู มันโตขึ้นทุกวันทุกวันแล้วลูกนะลูกนะ ตั้งใจเอาแก้ว
จ้ะยาย ฉันฝากไว้ไม่นาน เดี๋ยวฉันก็กลับมาแล้วจ้า
หลังจากที่ฝากน้องหนู เอาไว้กับยายจนเป็นที่เรียบร้อย แก้วก็เดินย่ำต๊อกออกหางาน หาเท่าไหร่ก็หาไม่ได้ ไม่มีใครรับการสมัครงานของแก้วเลย จนอาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ก็มากัดกินร่างกายของแก้ว จนเวลานั้นเวลาประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆเห็นจะได้ โดยอาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แก้วจึงได้นั่งพักอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ก่อนที่จะถึงซอยเข้าบ้านของเธอ และในขณะที่แก้วกำลังนั่งพักด้วยความเมื่อยล้าอยู่นั้น ก็มีผู้ชายคนหนึ่งท่าทางตึงๆเมาๆยังไงก็ไม่อาจจะทราบได้ อยู่ดีๆก็เดินเข้ามาหาแก้ว น้องทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็หนูเดินออกหางานนะจ๊ะพี่
งานอะไรวะอะ เดินอะไรอะถึงทุ่ม2 ทุ่มมึงโกหกวะเนี่ย
ไม่จ้ะพี่ หนูว่าเดินออกหางานจ้ะ หนูมีลูกคนหนึ่ง หนูต้องหาเงินเลี้ยงดูลูกจ้ะพี่
หลอกหรือเปล่าเนี่ย น้องหน้าตาสาสวยขนาดนี้ อายุอานามเต็มที่ก็คงจะไม่เกิน17-18เฮ้ เอาอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าน้องยอมเล่นหยับหยุงกับพี่อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้ใช้เลย500 บาท เอาหรือเปล่า
หยับหยุงคืออะไรเหรอจ๊ะพี่
เฮ้ยหยับหยุงก็คือที่ผู้หญิงผู้ชายเล่นเป่ายิงฉุบกันในที่ลับๆยังไงเล่า เอาหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ให้500เลย
500เหรอจ๊ะพี่ พี่ให้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวพี่จ่ายให้ก่อนเลย เอาหรือเปล่า
คงจะเป็นเพราะความจนมันบีบบังคับแก้วล่ะครับท่านผู้ฟัง แก้วถึงได้ทำในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ เธอได้หยิบเงิน500 บาทจากผู้ชายคนนั้น ตอนที่แก้วหยิบ น้ำตาของแก้วก็ไหลออกมาอาบแก้มทั้งสองข้างของเธอ เธอช่างน่าเวทนาจริงๆ ไม่รู้ว่าบาปกรรมอะไรถึงทำให้ชีวิตของแก้วต้องเป็นแบบนี้ แก้วจำเป็นต้องทำครับท่านผู้ฟัง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ผิดก็ตาม แต่ด้วยเงินจำนวน500 บาทนี้ มันอาจจะทำให้แก้วกับลูกกินอิ่มนอนหลับกันได้อีกหลายวันเลยทีเดียว แก้วตัดสินใจทำอะไรอย่างว่ากับผู้ชายคนนั้น เวลาผ่านไปเพียงแค่ไม่นาน ทั้งคู่ก็เสร็จกิจ
เอ้น้องโอ้ยบริการดีจริงๆเลยเนี่ย เอ้น้อง พี่ขอเบอร์โทรไว้หน่อยได้เปล่า เดี๋ยววันหลังอ่ะพี่จะมาใช้บริการอีก ได้เปล่า
หนูไม่มีโทรศัพท์นะจ๊ะพี่
ไม่มีโทรศัพท์เหรอ เอางี้ เอาเบอร์โทรพี่ไว้
ลูกเมียพี่ไม่มีอ่ะ
เดือดร้อนเรื่องเงินเมื่อไหร่ก็โทรหา รู้หรือเปล่า พี่ช่วยได้400-500อ่ะสบายๆไม่ต้องห่วงอ่ะ
ถ้าพี่ดีขนาดนั้นน่ะหนูก็ขอบคุณพี่มากๆขอเบอร์โทรพี่ไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะพี่
อ่ะเนี่ยเขียนให้เรียบร้อยละ เก็บเอาไว้เลยก็แล้วกันนะ หนูชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่อแก้วจ้ะพี่แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่อดำ พี่อ่ะทำงานอยู่ที่โรงงานทีวีใกล้ๆนี่เอง แล้วหนูว่าอยู่แถวไหนอ่ะ
เหมือนกันจ้ะพี่หนูก็อยู่ซอยถัดไปนี่เองจ้ะ
ใกล้ๆกันแบบนี้ดี พี่จะได้มาใช้บริการบ่อยๆวันเนี้ยพี่ไปก่อนก็แล้วกันนะ
จ้ะพี่ดำ
และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่แก้วไม่มีเงินใช้ แก้วก็จะโทรหาไอ้ดำทุกครั้ง และทุกครั้งที่แก้วโทรมาไอ้ดำก็จะต้องไปใช้บริการแก้วทุกครั้งไปเช่นเดียวกัน เอ้แก้วแฮคิดถึงพี่หรือเปล่าเนี่ยโทรหาพี่บ่อยขนาดนี้เนี่ย
ก็ส่วนหนึ่งก็คิดถึงนะจ๊ะพี่ แต่ว่าฉันไม่มีเงินเลย ฉันต้องเลี้ยงดูลูกนะจ๊ะ
อ๋อลูกอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
5 ขวบแล้วจ้ะพี่
โอ้5 ขวบแล้วเหรอ แล้วเข้าเรียนอนุบาลนี่ยังเนี่ย
ยังจ้ะพี่ฉันไม่มีเงินนะพี่ดำ
แหมน่าสงสารจริงๆเลยเนี่ย แล้วว่าแต่ว่าแล้วลูกค้าคนอื่นน่ะ แก้วไม่ติดต่อทาบทามเขามาใช้บริการเหมือนพี่เหรอ
พี่ดำ ฉันขอพูดตรงๆกับพี่นะจ๊ะ
อะไรอ่ะ
ก็ตั้งแต่ที่ฉันมีอะไรกับพี่วันนั้นน่ะ ฉันก็ไม่ได้มีอะไรกับใครอีกนะจ๊ะพี่ ฉันน่ะไม่ได้ขายตัวให้คนอื่นเลย ฉันขายตัวให้พี่เพียงแค่คนเดียวนะจ๊ะพี่ดำ
อะ จริงหรือเปล่าเนี่ยแก้ว
จริงจ้ะพี่
พี่อ่ะคิดไปต่างๆนานาพี่คิดว่าแก้วอ่ะขายตัวอยู่แล้วนะวันนั้นน่ะที่แก้วมันนั่งที่ป้ายรถเมล์อ่ะ พี่คิดว่ามันคงจะเป็นแผนการตลาดของแก้วที่ทำให้คนสงสารน่ะอ่ะที่ไหนได้แก้วลำบากจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่จ้ะพี่ดำฉันลำบากจริงๆจ้ะพี่ ขอบคุณพี่ดำมากๆนะจ๊ะที่พี่เข้ามาในเวลาที่ฉันลำบาก ถ้าเกิดไม่มีพี่อ่ะฉันก็คงไม่รู้จะทำยังไงนะจ๊ะพี่ดำ
ไม่เป็นไรอ่ะ พี่ช่วยได้พี่ก็ช่วย อีกอย่างหนึ่งพี่ก็ไม่ได้ช่วยฟรีๆนี่ แก้วก็เอาร่างกายของแก้วมาแลก ต่างฝ่ายก็ต่างได้เสียกันเอาละ วันนี้เสร็จกิจละพี่กลับก่อนก็แล้วกันนะ
จ้ะพี่ดำขอบคุณพี่มากๆนะคะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารู้สึกว่าความในใจของไอ้ดำกับน้องแก้วจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ทั้งคู่ไม่เหมือนผู้ให้บริการกับคนมาใช้บริการเลยแม้แต่นิดเดียว ไอ้ดำมันมีความรู้สึกห่วงหาอาทรแก้วมากแก้วเองก็คงจะรู้สึกไม่แตกต่างกับไอ้ดำเช่นเดียวกัน และเมื่อทั้งคู่มีจิตสมัครรักใคร่ซึ่งกันและกันแล้วไอ้ดำจึงได้เปิดเผยใจให้แก้วได้รับรู้
แก้วพี่มีอะไรจะบอกอ่ะ
อะไรเหรอจ๊ะพี่ดำ
พี่รักแก้วอ่ะ
ฮะ ทำไมพี่พูดง่ายๆแบบนี้
ก็จริงอ่ะพี่เป็นคนบ้านนอก มาทำงานที่กรุงเทพอ่ะ พี่ก็คงจะเหมือนแก้วแหละ แต่พี่อ่ะคงจะดีกว่าหน่อยนึงอ่ะตรงอ่านออกเขียนได้ ก็เลยไม่ค่อยมีใครมาหลอกลวงพี่ได้สักเท่าไหร่ แก้ว พี่อ่ะคงจะไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้แก้วเห็นแล้วล่ะ ตั้งแต่ที่พี่รู้จักกับแก้วอ่ะ พี่อ่ะก็ใช้บริการแก้วคนเดียวเลย พี่ยอมรับนะว่าเมื่อก่อนน่ะ พี่อ่ะก็ใช้บริการที่อื่นเยอะแยะเฟ้อแฟะไปหมดอ่ะ แต่หลังจากที่เจอแก้ว พี่อ่ะก็จ้องคอยแต่ให้แก้วโทรศัพท์มาหาพี่ ทุกครั้งที่เจอแก้วพี่มีความสุขเหลือเกินน่ะ พี่ไม่สัญญาอะไรทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าถ้าอยู่กับพี่ พี่ก็จะดีกับแก้วอ่ะ น้องหนูก็เริ่มโตขึ้นทุกวัน ถ้าเรียนอนุบาลไม่ได้ปีหน้าก็เข้าป.1
จะเข้าป.1 ได้ยังไงล่ะพี่ หนูอ่ะไม่มีชื่อพ่อมีแต่ชื่อแม่ แล้วแม่ก็อ่านหนังสือไม่ได้เขียนก็ไม่เป็นอีกฉันจะเอาปัญญาที่ไหนไปฝากจะเอาปัญญาที่ไหนไปส่งเสียลูกล่ะจ๊ะพี่ดำ
ก็พี่นี่ไง พี่อ่ะจะเป็นพ่อให้น้องหนูเอง หนูไม่ได้ผิดอะไรเลยหนูว่าเกิดมาจากความรักนะแก้วนะ ลูกอ่ะเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในชีวิตของแก้วแล้ว แก้วทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อลูก พี่ได้เจอแก้วทุกวันเนี้ยก็เพราะน้องหนู
ต่อไปเนี้ยพี่จะทำหน้าที่พ่อให้กับน้องหนูเอง พาไปเรียน พาไปฝาก ทำกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างพี่จะดูแลให้ แก้วเชื่อใจพี่นะ จ้ะพี่ดำ ฉันขอบคุณพี่มากๆเลยนะจ๊ะพี่ ไม่เป็นไรอะ ขอให้เราสองคนรักกันแบบนี้ตลอดไป ขนข้าวขนของไปอยู่ด้วยกันซะ ต่อไปเนี้ยพี่จะเลิกกินเหล้าละ เหล้าขวดละ100 200ถ้าเลิกได้เงินเก็บเงินกำพี่ก็จะเยอะแยะส่งเสียลูกให้เรียนสูงๆได้อีก ไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาร่วมกันกับพี่นะแก้วนะ จ้ะพี่ดำ หลังจากนั้นแก้วก็ได้ย้ายบ้าน แล้วเธอก็ได้พาหนูไปอยู่กับไอ้ดำ ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไอ้ดำถึงแม้ว่าจะไม่เคยสัญญาอะไรกับแก้วเลย แต่มันก็รักแก้ว และมันก็รักน้องหนูลูกสาวของแก้วด้วย มันสู้อุตส่าห์บากบั่นทำงานทำการ เก็บหอมรอมริบ แล้วก็ส่งเสียน้องหนูจนได้เรียนสูงๆ จนในที่สุดน้องหนูที่เกิดจากพ่อขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง กับแม่ที่ไม่มีการศึกษา ตอนนี้เธอก็เรียนจบชั้นปริญญาตรี คณะครุศาสตร์เป็นที่เรียบร้อย และน้องหนูจบออกมา ก็ได้สอบข้าราชการ และได้เป็นครูสมใจเธอ จากนั้นน้องหนูก็ได้พาไอ้ดำและพาแก้วไปอยู่ด้วยกัน และน้องหนูก็เลี้ยงดูไอ้ดำกับแม่ให้มีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ